สวัสดีวันที่ 10 ตุลาจ้ะ แป๊บๆผ่านเข้ามาตุลาแล้วเนาะหลังจากที่น้าก็ไม่ได้ยกโทรศัพท์มาถ่ายตัวเอง นานมากแล้วด้วย <sighs> ล่าสุดก็นู่น ตั้งแต่อัญญาเข้าไปเมืองไทยนะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วอะ วันที่ 12 กันยาจนนี้เข้าตุลาแล้วเนี่ยครั้งแรก ของ เดือนนี้เลยที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเนาะด้วยว่า น้าไม่รู้เหมือนกันน้าเนี่ยไม่ได้ลงคลิป บ่อยๆเหมือนแต่ก่อนนะ มันมีความรู้สึกว่า จะเรียกว่าไงอะแบบ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรมีแต่แบบว่ามีหน้าที่ไปทำงานก็ทำงานไปเนาะกลับมาบ้านพักผ่อน แล้วก็ทำงานวนๆไปอย่างเงี้ยแหละ มีเวลาก็แบบออกไปกินข้าว กับเพื่อนบ้างไป เขาเรียกว่าอะไร ที่แบบว่าปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานบ้างอะไรเงี้ยน้าจะไม่ค่อยพลาดนะเพราะปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้ เจอเพื่อนๆร่วมงานอยู่แล้วคือเราก็จะเจอกันตอนเวลาที่เราทำงานนี่แหละแต่เมื่อไหร่ที่เขาบอกว่า นัดไปกินข้าวกันไหมเพื่อนร่วมงานในกลุ่มนะก็จะไม่ได้พลาดกับเขาก็ ไป รวมกับเขาด้วยนี่แหละ คือ จะเรียกว่าไงล่ะ ตั้งแต่ที่พี่ชายน้าเสียไปนะน้าก็ทำใจได้แล้วแหละจริงๆแล้วอ่ะเพราะมันก็ผ่านมานานแล้วนะนี่ใกล้ๆจะครบปีแล้วเนี่ย พอปีหน้าเดือนกุมภาก็ครบปีแล้วอ่ะคือเวลามันผ่านไปเร็วมากแต่ก็นั่นแหละตั้งแต่พี่ชายเสียไปนะก็ไม่มีกระจิตกระใจที่แบบยกโทรศัพท์มาถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะมีก็ ถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆถ่ายพวกอาหาร ที่ตัวเองไปกินก็แค่นั้นเองแต่ไม่ค่อยได้ยกมาพูดแบบนี้ไง อะยังไงก็แล้วแต่ วันนี้ น้าเนี่ยทำปอเปี๊ยะนะเมื่อวาน โดยว่าเพื่อนที่ทำงานเนี่ยเขาสั่งปอเปี๊ยะ แล้วน้าก็เลยทำเผื่อลูกสาวด้วย ส่วนลูกชาย กับครอบครัวเขาเนี่ยเขาอยู่ที่เมืองไทยเนาะก็เลยไม่ได้ทำให้เขาหรอก วันนี้น้าจะเอาปอเปี๊ยะกับผัดวุ้นเส้นไปให้ลูกสาว เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นัดกับเดนิสไว้ว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ที่ร้านอีสานไทย ตรงซุนบิไบนะ แล้วเราก็จะไปดูฟุตบอลวันนี้ มีฟุตบอลแข่ง ของ ทีมสวีเดนเนี่ยจ้ะ แข่งกับใครนั้นนะไม่รู้ด้วยซ้ำ เพียงบอกให้เดนิสว่า เดนิสเขาถามจะไปดูไหมฟุตบอลไปก็ได้นะคือหาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นๆบ้างอะนะไปกันดีกว่าวันนี้อากาศดีนะ แต่ก็เย็นๆจะอยู่ที่10 องศา Skål
Välkommen.
Tackar tackar.
Nu ska du filma.
อ๋อมาแล้ว
Ska inte prata med min mage nu.
ก็ต้องเวียด ต้มแซ่บกระดูกหมู ไก่เม็ดมะม่วงจะมาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหลือเป็นปลาสามรสเนาะ มาแล้วปลาสามรส ไปเดี๋ยวเราเดินไปที่ สนามแข่งฟุตบอลกันจ้ะ <laughs> น้าถามเดนนิสแล้วนะว่าสวีเดนเนี่ยพบกับใคร วันนี้สวีเดนพบกับสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ หวังว่าสวีเดนจะชนะเนาะ นี่คนไปทางเดียวกันเยอะอยู่ แต่ว่า แมตช์นะเริ่มตอน3 ทุ่ม 15หรือประมาณเนี้ย3 ทุ่ม 15 3 ทุ่มครึ่ง มาดูตรงนี้เลยสตรอเบอรี่อารีนา คนเยอะมาก เท่าที่เดนนิสบอกนะ ก็คือคนมาดูเนาะก็50,000คนจ้ะ เยอะมาก ถึงแล้ว แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ ด้วยว่าเพิ่งจะ ทุ่ม2 ทุ่มได้มั้ง เพราะว่าฟุตบอลนะมันเริ่ม3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 15 kvart över 9วะ อ๋อ2 ทุ่ม 45มันเริ่มอ่ะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะมีคนก็ยังไม่ได้เต็มมาก เพราะว่าเรามากันถึงเร็ว เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมสวีเดนแหละ จะมีน้อยนะ ทีมสวิตเซอร์แลนด์อ่ะนู่นฝั่งสีแดงๆอ่ะ ฝั่งโน้นอ่ะ นั่งใส่เสื้อสีแดงๆอยู่เพราะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นทีมสวีเดนนะใส่เสื้อสีเหลืองนะตัวนางเองก็ใส่สีเหลืองเหมือนกัน มากันแล้วนะฟุตบอล อ่า ฝั่งโน้นก็มาด้วยแล้วเหมือนกันสวิตเซอร์แลนด์เนาะ
Nummer 16, Jesper Karlström. Nummer 17, Viktor Gyökeres.
เย้
Nummer 18, Justin Anani. Nummer 21, Alexander Bernhardsson.
Nu trona på min från stora dag. Du är ditt namn för evig jorden. Jag vet att du är och du blir vad du var. Ja, ja, jag vill, ja, jag vill dig i Norden. Ja, ja, jag vill, jag vill dig i Norden. No! Bra! Det var
Fan, vad dåligt.
เฮ้ย
Yes, det är bra! Underbart!
ดูฝั่งเขาชนะดิ เสียงดังไม่หยุดเลยตั้งแต่ชนะไปเนี่ย 2-0 เนาะ สรุปแล้ว 2-0 ไอ้ประตูที่สองเนี่ยนะ แทบไม่ได้เห็นเลยด้วยซ้ำ อยู่ๆ ก็เข้าไปเฉย แล้วนะก็อุตส่าห์ใส่เสื้อทีมไปไง อุตส่าห์ลงทุนซื้อเลยนะ เสื้อทีม ทีมสวีเดนเนี่ยนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ไปดูแมตช์หน้า แล้วก็เสื้อนี้ก็เอาออกไปได้ออกกำลังกายด้วยเหมือนกัน สรุปแล้วคือ อุตส่าห์ซื้อเสื้อทีม แล้วอากาศหนาว ไม่ได้โชว์เสื้อทีมเลยจ้า ว่าเราเนี่ยไปเชียร์สวีเดนเขา สวีเดนแพ้ไปเนาะ 2-0 อย่างที่น้าบอก เออ แล้ววันนี้นะ อากาศยังโคตรหนาวเลย ซึ่ง <laughs> นี่น้าบอกให้ลูก เดี๋ยวเถาะ เดี๋ยวฟิล์มอะ น้าบอกให้ลูกสาวอะ ทำธงชาติสวีเดนตรงคอให้น้าหน่อยเนาะ ด้วยว่าเดนนี่บอกอย่าเที่ยวหาทำที่หน้า <laughs> เออ ก็เลยว่าเออทำตรงคอ แล้วเป็นไง อากาศหนาว ใส่เสื้อแจ็คเก็ตปิดยันคอนี่ แล้วเสื้อในความที่แขนยาวเนาะ ปิดมือหมดเลย ตรงเนี้ยนะเขียนคำว่าสวีเนาะ ซึ่งย่อมาจากสวีเดนแหละ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นธงชาติสวีเดน ตอนที่ลูกสาวทาสีให้เนาะ นะก็มีเนี่ย แท่งสี face paint paint เนาะ ก็คือเอาทาหน้าได้ แล้วเพิ่งรู้วันนี้นี่เองว่าน้าน่ะปกติก็รู้อยู่แล้วว่าคนไทยเราเนี่ยคนเอเชียเนาะคนไทยเราเนี่ยจะเป็นผิวสีเหลือง แต่ไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่าตัวเองอาจจะเหลืองได้ขนาดนี้ ลูกสาวบอกไม่เห็นสีอะไรเลยแม่ เดี๋ยว อันนี้มันเป็นสองสีใช่ไหม เออ น้ำเงินกับเหลืองด้วยว่าธงชาติสวีเดนน่ะ จะเป็นสี เหลืองกับฟ้าหรือว่าเหลืองน้ำเงินเนี่ยแหละ แล้วนี่ เวลาทาลงไปใช่ไหม แทบจะไม่เห็นสีเหลืองเลย ด้วยว่านะ เหลืองเกิน หรือเปล่า สีตัวเองอ่ะ สีผิวตัวเองอ่ะเหลืองเหลืองไปไหม เอาสีเหลืองเฉยๆดีกว่า ให้ดู เห็นสีเหลืองไหม มันกลืนไปกับผิวมาก เออ จนแบบ เพิ่งรู้ก่อนเนี่ยว่าตัวเองเหลือง ลูกสาวนี่ก็ค้ำบอก เออ แม่ก็เหลืองซะเนาะ ไอ้ไงก็แล้วแต่ไปดูฟุตบอลมาก็สนุกดีจ้ะ เสียดายเนาะที่สวีเดนนะแพ้ แต่ไม่เป็นไร ลูกกลมๆมาวิ่งไปทางไหนก็ได้ ต่อให้วิ่งตามไปก็ นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวจะไปทาล้างหน้าล้างตาเนาะเพื่อที่จะได้เข้านอน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเนี่ยไปทำงาน ไปทำแทนเพื่อนเนาะด้วยว่าเปลี่ยนกะกับเขา ตอนที่ไปวันเกิดลูกสาวของเพื่อน ลูกสาวอายุ 30 เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วเขาจัดงานตอนที่น้าเนี่ย วันทำงานไง ก็เลยขอเปลี่ยนกะกับเพื่อนไปแล้วหนึ่งกะ ก็ไปทำแทนเขาวันเสาร์ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ทำแทนเขาอีกด้วยว่าน้าเนี่ยอยากหยุดวันอาทิตย์ที่ 26 เออน้าไปทำแทนเขาก่อนแล้วเดี๋ยวนะเขาทำแทนให้น้าวันที่ 26อ่ะเดี๋ยวไปขอเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเนาะจะได้นอน